มีคำถามเกิดขึ้นว่าหากเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนกันภายในช่วงเวลา curfew หรือก่อนหรือใกล้เคียงกับเวลาของ curfew แล้วแล้วก็ผู้เอาประกันภัยจะได้รับการบริการจากบริษัทประกันภัยหรือไม่ สวัสดีครับ Adjuster องศานะครับ วันนี้เรามีเรื่องเด่นประเด็นสำคัญมาคุยกัน เกี่ยวกับมาตรการของภาครัฐนะครับ ที่เพิ่มความเข้มข้นในการที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ด้วยการปรับเวลาห้ามออกนอกเคหสถาน ในช่วงเวลา สี่ทุ่มถึงตีสี่ของอีกวัน มีคำถามเกิดขึ้นว่าหากเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนกัน ภายในช่วงเวลา curfew หรือก่อนหรือใกล้เคียงกับเวลาของ curfew แล้วแล้วก็ผู้เอาประกันภัยจะได้รับการบริการจากบริษัทประกันภัยหรือไม่ ถ้าเราดูตามประกาศของท่านนายกนะครับ เอ่อเราจะเห็นได้ว่าก็เขาจะมีในส่วนของอาชีพหน้าที่การงานต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือมีความจำเป็นจริงๆต่อการที่จะ ดูแลสถานการณ์ตรงนี้หรือว่าดูแลในส่วนของเรื่องของอุปโภคบริโภคนะครับ มีความสำคัญตรงนั้นจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีมาตรการที่จะผ่อนคลายให้สามารถออกนอกเคหสถานได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอาชีพอะไรบ้างที่ได้รับการยกเว้นให้ออกนอกเคหสถานได้ในช่วงเวลาที่ curfew สี่ทุ่มถึงตีสี่ ถ้าดูจากพรก.นะครับที่ออกมาก็จะมีกลุ่มอาชีพที่ได้รับการยกเว้นให้สามารถออกนอกเคหสถานได้ในช่วง curfew สี่ทุ่มถึงตีสี่นะครับก็ด้านอันแรกเป็นกลุ่มคนแรกก็คือเป็นกลุ่มคนด้านการสาธารณสุขเนาะก็จะเป็นพวกหมอพยาบาลนะครับแล้วก็รวมถึงบุคลากรที่มีการขนย้ายของหยูกยาเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับแล้วก็การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับอาจจะแล้วก็การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าไปกักตัวลักษณะนั้น แต่ทั้งนี้ด้านการสาธารณสุขก็หมายความรวมถึง ความจำเป็นต่างๆของคนที่อาจจะไม่ป่วยเป็นโรคนี้แหละแต่เป็นผู้ป่วยที่มีความจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาโดยฉับพลันทันด่วนนะครับก็อาจจะมีการเคลื่อนย้ายนะครับก็มีการเคลื่อนย้ายเข้าโรงพยาบาลลักษณะนี้นะครับก็ตรงนี้ก็มีความจำเป็นเหมือนกันก็ได้รับการยกเว้นเช่นเดียวกัน กลุ่มที่สองครับที่ได้รับการยกเว้นนะก็เป็นกลุ่มด้านการเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องความเป็นอยู่ของภาคประชาชนนะครับที่มีส่งผลกระทบนะก็จะเป็นบุคลากรด้านการธนาคารนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อการขนส่งสินค้าการเกษตรต่างๆงั้นพ่อค้าแม่ค้าก็น่าจะพอจะเบาใจได้ว่าโอเคได้รับการยกเว้นในช่วง curfew อีกกลุ่มอาชีพนะครับก็เป็นกลุ่มอาชีพที่มีความจำเป็นนะครับเช่นเขาทำงานเป็นกะกะเวลากลางคืนแล้วก็มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเดินทางนะครับกลุ่มคนพวกนี้ก็ได้รับการยกเว้นแต่จะต้องมีหนังสือรับรองจาก ต้นสังกัดของเขาหน่วยงานของเขาว่าโอเคเขามีความจำเป็นในการเดินทางช่วงกลางคืนจริงๆทำงานผ่านกลางคืนจริงๆนะครับแล้วก็หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ของภาครัฐเองเจ้าที่ที่ได้รับการอนุญาตให้ทำตามพระราชกำหนดนี้นะครับ มีคำถามเกิดขึ้นว่าพนักงานเคลมนะครับซึ่งโดยอาชีพของเขาเนี่ยเขาจะต้องเข้าเวร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าเวรรองรับให้บริการนะครับในสถานการณ์ปกติเนี่ยทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุในช่วงก่อนหรือหลังเคอร์ฟิวหรือเวลาที่คาบเกี่ยวว่าพอเกิดเหตุในช่วงสามทุ่มครึ่งอาจจะต้องเดินทางพนักงานเคลมเดินทางมาในช่วงเคอร์ฟิวเนี่ยสามารถทำได้ไหมหรือไปทำงานแล้ว อาจจะเสร็จงานในช่วงเวลาเคอร์ฟิวเขาสามารถเดินทางกลับได้หรือไม่นะครับ หรือแม้แต่ รถยนต์ของผู้ที่ได้รับการยกเว้นให้สามารถเดินทางในช่วงเวลากลางคืนแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาพนักงานเคลมสามารถไปทำเคลมได้หรือไม่ คือถ้าเราเข้าใจในสถานการณ์ของการควบคุมของทางภาครัฐนะครับวัตถุประสงค์หลักๆของภาครัฐก็คือลดการเดินทางการเคลื่อนไหวของประชาชนนะครับเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์ให้ง่ายมากขึ้นแต่ก็มีการผ่อนคลายในช่วงเวลานอกเวลาเคอร์ฟิวให้ประชาชนก็สามารถที่จะไม่เกิดผลกระทบกับการดำรงชีวิตความเป็นอยู่ปกติของภาคประชาชนนะครับ รวมถึงกลุ่มอาชีพที่รับการยกเว้นในการที่จะเดินทางในช่วงเคอร์ฟิวออกนอกเคหสถานในช่วงเคอร์ฟิวนะครับนั่นก็เป็นความจำเป็น แล้วงานตรวจสอบอุบัติเหตุในช่วงกลางคืนมันจำเป็นหรือไม่นะครับอันนี้เป็นคำถามนะครับคำตอบก็คือว่ามันก็บอกไม่ได้หรอกว่ามีความจำเป็นหรือไม่จำเป็นนะครับบางเรื่องบางเคสเนี่ยก็ไม่จำเป็นแต่บางเคสก็มีผู้บาดเจ็บมีผู้เสียชีวิตก็อาจจะต้องได้รับการเข้าไปดูแล ของบริษัทประกันภัยณเวลานั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของประกาศฉบับที่สองครับที่ออกมาตามพรกเนี่ยครับก็จะเห็นว่ากลุ่มสามกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญต่อเรื่องของสาธารณสุขเอ่ยเรื่องของระบบเศรษฐกิจเองเอ่ยหรือว่าเรื่องของเจ้าที่ที่มีความจำเป็นตามพระราชกำหนดนั้นจริงๆอีกปัจจัยหนึ่งครับแม้อุบัติเหตุบางรายนะครับที่มีความจำเป็นเร่งด่วนมีความมีเรื่องของผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตนะครับก็จะมีภาครัฐคือหน่วยงานภาครัฐก็คือทางเจ้าที่ตำรวจนะครับเข้าไปดูแลสถานการณ์นั้นอยู่แล้ว อันนี้ตอบได้ชัดเลยว่างานตรวจสอบอุบัติเหตุนะครับมันก็ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเข้าไปดูสถานการณ์ณเวลานั้นในสถานการณ์ไม่ปกติอย่างเช่นปัจจุบันนี้ ตรงนี้นะครับเพื่อลดความกังวลของผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับแม้จะอยู่ในช่วงสถานการณ์ไม่ปกตินะครับ ท่านนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยโดยท่านอานนท์วังวสุนะครับท่านได้ออกเป็นแนวทางปฏิบัติให้กับบริษัทประกันภัยนะครับทุกบริษัท ถือเป็นแนวปฏิบัติโดยผู้ประกันภัยไม่ต้องกังวลนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดเหตุในช่วงเวลาใดนะครับท่านก็สามารถแจ้งเคลมได้ตามปกตินะครับโดยหนึ่งอาจจะแจ้งผ่านแอปพลิเคชันมีเคลมนะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ทางสมาคมประกันวินาศภัยไทยร่วมกับทางหน่วยงานภาครัฐคือคปภ.นะครับกำหนดให้แอปพลิเคชันนี้ สามารถใช้แจ้งเคลมได้กับทุกบริษัทนะครับแอปพลิเคชันมีเคลมท่านสามารถโหลดแอปนี้ได้ทั้ง Play Store และ App Store นะครับการทำงานก็ไม่ยุ่งยากอะไรครับพอท่านโหลดแอปพลิเคชันนี้มาท่านก็เข้าไปลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนเสร็จแล้วก็อาจจะมีข้อมูลใส่ข้อมูลของรถของท่านนะครับเวลาเกิดเหตุท่านก็กดเข้าไปเรียก แจ้งเหตุได้เมื่อท่านกดแจ้งเหตุครับเจ้าแอปพลิเคชันมีเคลมก็ทำหน้าที่ในการสื่อสารไปยังบริษัทประกันภัยนั้นๆ ท่านก็จะได้รับการบริการตามปกติ อีกทางหนึ่งสำหรับการแก้ปัญหาเวลาท่านเกิดอุบัติเหตุนะครับไม่ไม่จำกัดเฉพาะในช่วงเวลา curfew เท่านั้นนะครับเวลาปกติก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้นะครับถ้าเกิดกรณีที่คู่กรณีเขามีประกันภัยเช่นเดียวกันนะครับเราก็สามารถที่จะแลกเอกสารใบยืนยันการเกิดเหตุหรือใบ knock for knock ได้นะครับโดยที่เอกสารนี้ก็จะอยู่ในกรมธรรม์ของแต่ละของรถแต่ละคันนะครับที่บริษัทประกันภัยก็จะออกเอกสารนี้มาแนบมาคู่กับเอกสารกรมธรรม์ประกันภัยของท่านอยู่แล้วนะครับขอย้ำนะครับว่าใบเอกสารเอกสารชนแล้วแยกเนี่ยหรือ knock for knock เนี่ยครับก็ใช้สำหรับกรณีที่ท่านไปเกิดเหตุเฉี่ยวชนกับรถอีกคันที่เขามีประกันเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นเหตุที่สามารถตกลงกันได้ว่าบอกว่าใครถูกใครผิด หรือว่าทั้งสองฝ่ายต่างยอมรับว่าเกิดจากความประมาทของทั้งสองฝ่ายนะครับก็พอเขียนเอกสารก่อเอกสารแล้วก็ยืนยันแลกกันไว้นะครับแล้วก็ท่านก็นำเอกสารนี้เข้าไปติดต่อประกันภัยของตัวเองเดี๋ยวประกันภัยของสองบริษัทเขาก็จะคุยกันเองนะครับ ก็อีก solution หนึ่งครับที่บริษัทประกันภัยออกมาตรการมารองรับนะครับก็คือบริษัทประกันภัยต่างๆเหล่านี้ปัจจุบันนี้เขาสามารถที่จะออกใบเคลมออนไลน์ได้นะครับเมื่อท่านเกิดเหตุท่านก็สามารถโทรแจ้งเหตุกับเขานะครับแต่ละบริษัทก็อาจจะมีรูปแบบวิธีการที่ต่างกันเล็กน้อยนะครับก็บางบริษัทก็จะให้แจ้งเคลมผ่านแอปพลิเคชันของเขาเลยของบริษัทเลยนะครับท่านท่านทำประกันบริษัทไหนท่านก็โหลดแอปพลิเคชันเขามาก็อาจจะมีการส่งภาพถ่ายให้เขาเขาก็ส่งใบเคลมกลับมาอันนี้ก็เกือบทุกบริษัทประกันภัยในปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะมีตัวแอปพลิเคชันนี้มารองรับได้อยู่แล้วในการแจ้งเหตุไม่ว่าเกิดเหตุในช่วงเวลาใด ตรงนี้ถ้าท่านต้องการข้อมูลที่แน่ชัดท่านก็ลองติดต่อสอบถามบริษัทประกันภัยของท่านก็อาจจะแนะนำวิธีการขั้นตอนนะครับปัจจุบันก็มีสามารถถ่ายรูปส่งไปให้เขาส่งใบเคลมกลับมาได้เลยไม่จำเป็นต้องรอพนักงานเคลมเท่านั้นมาตรการอีกอย่างที่สมาคมประกันวินาศภัยไทยนะครับออกมาทำเป็นแนวทางให้บริษัทประกันภัยใช้รองรับในเหตุในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้นะครับก็คือกรณีที่มีเหตุมีความเสียหายมากมีผู้บาดเจ็บมีผู้เสียชีวิตนะครับก็ขอให้ท่านแจ้งประกันภัยตามปกติเลยไม่ว่าเกิดเหตุในช่วงเวลาใดนะครับแต่ทางประกันภัยก็อาจจะประสานกลับมาที่ท่านหรือประสานไปที่สถานีตำรวจนะครับให้มารับเรื่องไว้ก่อนหลังจากนั้นในช่วงเวลาพ้นช่วงเวลาที่ถูกจำกัดตามข้อ ตามประกาศแล้วแล้วก็นะครับก็สามารถนัดหมายไปเจรจากันอีกครั้งได้สี่มาตรการที่สมาคมประกันวินาศภัยไทยออกมารองรับเป็นแนวทางนะครับแต่ก็เชื่อว่าบริษัทประกันภัยทุกบริษัทปัจจุบันนี้ก็ปรับตัวรองรับสถานการณ์นี้อยู่แล้ว ฉะนั้นทางลูกค้าเองผู้ประกันเองครับไม่ต้องกังวลนะครับเกิดกรณีเกิดอุบัติเหตุนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางบริษัทประกันภัยก็จะมีเจ้าที่รองรับในการแจ้งเหตุนะครับแล้วก็รองรับในการทำเคลมแต่รูปแบบการทำเคลมอาจจะต่างกันไปเขาอาจจะไม่ออกไปให้บริการแต่ก็จะมีเจ้าที่เจรจาผ่านช่องทางต่างๆได้อยู่แล้วครับไม่ต้องกังวลในส่วนนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เร่งด่วนกันนิดนึงนะครับเพื่อให้ คลายความกังวลของผู้ประกันภัยนะครับก็ผมก็เลยจัดทำคลิปนี้มาเร่งด่วนเลยนะครับ ยังไงซะไม่ว่าท่านจะเกิดเหตุในช่วงเวลาใดท่านก็จะได้รับบริการอยู่แต่ทางที่ดีอย่าเกิดเหตุดีกว่าครับแล้วก็ ในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้นะครับในช่วงเวลาช่วงกลางคืนช่วงเคอร์ฟิวนะครับก็ไม่ควรที่จะออกเดินทางนะครับก็ขอให้ทำตามข้อกำหนดตามตามระเบียบที่ทางภาครัฐขอความร่วมมือมาจะเป็นการดีที่สุดครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แล้วพบกับผมใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ fifty Talks fifty Insure ผม Adjuster องศาสวัสดีครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับเห็นถ่ายทำคลิปในรถเดี๋ยวหลายท่านจะสงสัยบอกให้ทุกคนเขาอยู่บ้านแล้วมาขับรถออกมาทำไมนะครับพอดีวันนี้นะครับก็ออกมาซื้อสิ่งของจำเป็นเท่านั้นนะครับเพื่อให้เดี๋ยวเราใช้ชีวิตอยู่บ้านอีกหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะครับก็วันนี้วันเสาร์ก็เลย ก็พยายามที่จะออกจากบ้านให้น้อยที่สุดนะครับทุกวันนี้